สวัสดีค่ะจะตามคำขอนะคะ วิธี ทำไก่ทอดไก่เคเปียวค่ะ ไอไก่เคเปียวนี่เป็นชื่อที่ฉันตั้งขึ้นมาเอาเองนะจ๊ะ <laughs> มันเป็นไก่ทอดนั่นแหละ แต่ว่าฉันนี่แบบว่าเรียกแบบว่าทำยังไงให้ เขาจำว่าอันนี้ไก่คือไก่อะไร ถ้าทุกคนบอกว่าไก่เคเปียวอ๋อเป็นไก่ทอดที่ เจมันตั้งขึ้นมานี่เองนะคะ ไก่ทอดอันนี้ใครจะทำขายก็ได้นะคะทำกินก็ได้ก็ดีทำให้สามีนี่หลงไหลทำให้ลูกกินนี่แซ่บลูกบอกว่าโอ๊ยเอามาอีกเลยแม่ ว่าเราก็มาดูวิธีการทำนะคะ ตอนแรกเลยเด้อเอาไก่ อกไก่อินฟิเล่ก็ได้จ้ะไก่ที่แบบว่ามันจะมีเนื้ออกแล้วก็ส่วนไหนก็ได้ไปอกปีกอะไรทั้งตัวได้หมดนั่นแหละจ้ะถอนขนก่อนเด้อ เอามาแช่เอาล้างน้ำแล้วก็มาแช่ รสดีไก่ไม่มีรสดีไก่กับรสดีหมูก็แล้วแต่ที่ใส่ผงนัวก็ได้จ้ะนิดหน่อยเอาที่สบายใจ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะแช่เอาไว้ก่อน อันนี้คือแป้งทอดกรอบ ใช้แป้งโกกี้ก็ได้แต่แป้งที่ฉันใช้วันนี้มันเป็นแป้งตัวนี้จ้ะ นี่ดิวดิว เดี๋ยวยี่ให้เจ๊เปียวเป็นคนสะบัดไก่ <laughs> เดี๋ยวยี่แฟนนี่เป็นคนถ่ายเด้อ กินก็ส้มตำแซ่บ สวัสดีค่ะเจ๊เปียว
สวัสดีค่ะ
มาไก่เคเปียว
เทน้ำออกก่อน
เทน้ำมาก่อน
เขย่าเขย่านะคะ เขย่าเขย่านะคะ แล้วก็
เอาไก่
ไก่มาคลุก คลุกกับแป้งคลุกฝุ่นเขาเรียกคลุกฝุ่น
อ่ะฮะ
คลุกฝุ่น
แล้วเองก็เอาไปจุ่มน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาจุ่มแป้งอีกทีหนึ่ง
ก็ ใช่แล้วเราก็ สลัดแป้งออกก่อน
อือฮึ ถ้าเราแช่น้ำนี่มันทำให้เนื้อไก่แบบว่า
มาซึมซึมรสดีซึมพวกเครื่องปรุงไง
มันไม่แห้งเกินไปด้วย
ใช่แล้วมันก็จะมีรสชาติถ้าอย่างเราไม่แช่น่ะมันก็จะไม่นี่รสชาติ
มันจืด
ใช่
สูตรใครก็สูตรใครสูตรใครก็สูตรมัน
ใช่
<laughs> ไปทอดขายตามตลาดนัดโอเคเลยนะ
ได้อยู่นะ
คลิปวิดีโอก็อาจจะไม่เหมือนของคนอื่นเขานะคะเพราะว่าฉันนะเป็นคนที่แบบว่าตัดง่ายๆเอาง่ายๆสะดวกสบายจ้า
ประมาณนั้น
เนาะชิวๆ
ใช่
เจก็จะเอาไปจุ่มในน้ำที่เราแช่ไก่ไว้เมื่อกี้
แล้วก็ ใช่
ชึบ
ชุบ จะจุ่มแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ เหมือนเราจุ่มให้แป้งมันโดนน้ำนิดนึง แล้วเราก็เอามาใส่ในตะแกรงเหมือนเดิม
อือฮึ
แล้วเราก็เอามาค้างไว้เหมือนเดิม
ลากไก่ไหมไก่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ
แล้วเราก็มาคลุก
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึง
อาจจะยาวยาวจักหน่อยก็ ต้องดูนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่จบสูตร เดี๋ยว
แล้วก็สะบัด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 
เออ
เอ อ
นี่ โอเค เดี๋ยวเจ๊เปียวก็จะทำวนไปเรื่อยๆจ้า แล้วก็เอาไปทอดนะคะ
จ้า
กุ๊กกักกุ๊กกัก เนาะกินก็ส้มตำเนาะ
ใช่
แต่วันนี้เรามีตำแตงจ้ะทุกคนตำแตงนะคะ นี่ซับแตงไปแล้วเรียบร้อยจ้า สะบัดสะบัดสะบัดบ๊อบ แล้วก็เอาไปทอด นะคะ นี่สะบัดบ๊อบเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทอดนะ เวลาทอดอย่าใส่ไฟแรงเด้อ เพราะว่าแป้งมันจะหนาจักหน่อย ค่อยๆทอดไป อ่ะ เดี๋ยวพี่เปียจะทอด นี่นะคะ ฉันก็จะแนะนำถ้าสมมุติว่าใครไปทำขายตามตลาดนัดเนี่ย ทอดไปก่อนจัก ให้มัน ไม่ต้องให้มันสุกจนเหลืองพอดีอะจ้ะ ให้สะดุ้งไก่ไปก่อน ทอดไปก่อน แล้วพอไปถึงเวลาที่ขาย เราเองค่อยไปทอดให้ลูกค้าอีกทีนึง
จ้า
ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานค่ะ จะได้เร็วนั่นแหละ มันก็จะมีเทคนิคของมัน ขันตัวไก่ติดกันก็เขย่าเลยจักหน่อย เห็นไหมมันฟูขึ้นมาเลยเห็นไหมนั่นน่ะ ง่ายมากแต่เราต้องรู้วิธีการทำแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้เราสะดุ้งไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่
และทีนี้ก็พักไก่เอาไว้นะคะ อย่างถ้าใครทำขายอย่างที่ฉันบอกฉันแนะนำว่าให้ทอดไปก่อน แล้วพอไปถึงหน้างานหรือว่าพอถึงเวลาเราจะขายเงี้ยหรือว่าทำใส่ตู้เย็นเอาไว้ก็ได้ค่ะ พอแบบคล้ายๆว่าเราไม่อยากทำหลายรอบ
อ่าฮะ
เนาะใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วพอถึงเวลาเราก็ออกมาทอด ทอดไปรอบที่สองนะคะ ไปกำลังตัด มันตัดไงบางทีเต่ามันตัดเป็นนี้แหละ เอาที่นี่ก็ทอดให้สีสวยเลยบัดนี้ ไปทำขายทำให้ลูกกิน